ค่ะวันนี้ก็มีผู้มาถวายแรงงาน ช่วยเทปูน 24 คิวค่ะซึ่งก็ ที่เทมาทั้งหมด 18 คิวแล้วค่ะเหลืออีก 2 คันรถคันรถละ 3 คิว รวมแล้ว เหลืออีก 2 เที่ยว อีก 6 คิวก็จะครบ 24 คิวค่ะวันนี้จะเททั้งหมด 24 คิวค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู รายชื่อญาติธรรมที่มาถวายงานกันนะคะ วันนี้รายชื่อที่ มีผู้มาร่วมถวายแรงเทปูนฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะก็จะมีดังนี้นะคะพระสมุสมยศภูริปัญโยค่ะขออนุโมทนากับท่านด้วยนะคะแล้วก็พระครูบาโตค่ะ ครูบาเหี่ยว แล้วก็จะมีครูบาบุญชุ่มพระครูบาป๊อปนะคะแม่ชีคันธิกาแม่ชีจารุธรรมาค่ะแม่ชีจินตมายาแม่ชีนรินทาแม่ชีรตินธราก็มานะคะแม่ชีสันตกายาแม่ชีสุขสัมปันนา แม่ชีสุปิณธรรมาแม่ชีอุตมะธรรมา ก็จะเป็นแม่ชีที่วัดป่าภูผาสูงค่ะ และต่อไปค่ะก็จะเป็นรายนามของผู้ที่มาจาก อำเภอต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์สายแข็งหรือว่าเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่ได้แวะมาร่วมถวายแรงงานก็จะมีดังนี้ค่ะ พี่กมลชนกมิตรสูงเนิน ก็จะเป็นลูกศิษย์สายแข็งของวัดป่าภูผาสูง ครอบครัวมิตรสูงเนินนี้ก็จะมาช่วย ทางวัดป่าภูผาสูงเป็นประจำนะคะคุณ กร กนก ถากระโทก คุณกรองทองดงกระโทกค่ะคุณที่มาหนูพันธ์คุณโคสิตาบุญมากคุณเจริญตลาดแก้ว คุณชอบหวังหนองกลางคุณชะอ้อนเมาไทยสงค่ะ ยังมีคุณศรี คุณน้องชินศรีหวังหนองกลางนะคะอันนี้ก็จะเป็นชาวบ้าน ดงมะไฟค่ะคุณดอกไม้หรือว่าแม่ดอกไม้โกวิชาครคุณเดือนดวงกระโทกตานีเฮาประมงคุณทวายเพ็งพเนา คุณทองคำแบนกระโทกคุณคำพูนทาคำคุณธีรศักดิ์สุทินรำค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเทปูนหมดแล้วนะคะคัน ยังไม่สุดท้ายเหลืออีก2คันค่ะก็ทยอยผูกเหล็กด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน นอกจากแม่คำพูน พ่อคำพูนทาคำแล้วก็ยังมีคุณธีรศักดิ์สุทินรำค่ะคุณน้อยคำฟั่นคุณนารินสุทินรำคุณนิรมนเจ๊กจันทึกคุณนุสราพิมเสน คุณแม่บางออนสุประเสริฐคุณบัวดงกระโทกคุณประสิทธิ์นอบน้อมคุณประเสริฐโก้กระโทกค่ะคุณปราณีหมายเกี่ยวกลางน้องปลาดุกปลาแต้มปลาเหลียวป่าเหลียวนะคะ แล้วก็จะมีคุณพจนาตุ่นเตียนคุณพยาวนิดน้อย พ่อพรเคียงสันเทียก็มาจากอำเภอปากช่องค่ะก็ได้มาช่วยกันค่ะ ยังไม่หมดค่ะยังมีอีกต่อไปอีกก็จะมีคุณ พัฒนันพงษ์พานิชพล พ่อหัดยันกระโทกค่ะ คุณไพฑูรย์ คุณภูเบศเพียขันธาน้องภูเบศเพียขันธาคุณมนตาแตงอ่อนคุณรัศมีประดับวง จะมีคุณแม่รำพึงจิตดอนคุณแม่รำพันกล้ากระโทกนะคะ คุณรินนภัสพงษ์พนิชพลคุณรินทองนอบน้อมพี่วิเชียนหรือว่านาควิเชียนเฮาบ้านอ้วนค่ะ จะมีคุณครูสิริมาจันทเขตคุณสิริรักษ์ม่วงน้อยคุณสกลสุภาชูพินิษคุณสมพรยอดจะโป๊ะ คุณสมพิศสุทินรำคุณพ่อสมศักดิ์โกวิชาครคุณสมานจิตดอน พ่อสมานเพียขันธาคุณสหวราจัญญาสิริคุณสะอาดต่อกระโทก คุณสังวานเมาไทยสงแล้วก็คุณแม่สานิศักดาค่ะ วันนี้ก็เกือบ100ท่านค่ะคุณสายฝนแก้วบุญ คุณสำรวยมั่นคงคุณสำรวยเฮาบ้านอ้วน คุณสำเรียงทานกระโทกคุณสุทธเมธมิ สันเทียค่ะ คุณสุนันทาวงศาเทียมก็มานะคะแล้วก็จะมีคุณสุนิสาพันธ์สำโรงคุณสุพันธ์สมัทดีเสิร์ชช้างไทยค่ะคุณแม่แสงดาวกองสันเทียก็จะเป็นคุณแม่ที่ถวายแรงอยู่ประจำนะคะ หน่อยหวังหนองกลางค่ะคุณแม่หนูคล้ายคำโฮมคุณแม่หนูแดงโก้กระโทก คุณอนิต ชาพักพงษ์พนิชพล คุณอลิสาเจกมดันค่ะ แล้วก็จะมีคุณอลิสราแสงสด คุณพ่ออรุณมั่นคง คุณพ่ออำนาจนองใหม่ คุณอุทิศทาคำ จะมีคำแก้วธงชัยค่ะ แล้วก็ยังมีคุณสมควร ถมเมืองปัก ชนิการหวังชินกลาง แล้วก็คุณจวนนิดน้อย ทั้งหมดก็ 91 ท่านนะคะ ที่ได้มาถวายแรงงานเทปูน แล้วก็ผูกเหล็กกันวันนี้ค่ะ ยังมีผู้ที่ ถวายปัจจัยร่วมบุญเทปูนฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันที่ 15 พฤศจิกายนด้วยค่ะ ก็จะมีคุณอลิสาเจกมาดัน 200 บาท คุณแม่วันกล่อมสูงเนิน 200 บาท คุณแม่หนูแดง พ่อประเสริฐโก้กระโทก 1,000 บาทค่ะ คุณชนานันโก้กระโทก 100 บาท คุณสำรวยคุณอรุณมั่นคง 100 บาทนะคะ คุณสำรวยโก้กระโทก 200 บาท คุณบุญเลิศโก้กระโทก 200 บาท คุณน้อยคำฟั่นพร้อมครอบครัว 190 บาท คุณแม่ทองคำแบนกระโทก 300 บาทค่ะ คุณสมบุญคล้ายปุ้ย 100 บาท คุณประกอบเปลี่ยมกระโทก 100 บาท คุณรำพันกล้ากระโทก 100 บาท แล้วก็จะมี คุณสุทธเมธมิตรสันเทีย 200 บาท ญาติธรรมจากคอนบุรี 100 บาทค่ะ บริษัทผักบางบัวทองถวายส่วนองค์ท่านพ่อก็ มีมาด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ และจะมีโรงทานของวันที่ 15 ที่ทำวันนี้ให้ผู้ที่มาถวายแรงงานได้รับประทาน ก็จะมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวจากป้าแตมพี่สาวป้าต้อยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มสปอนเซอร์เป๊ปซี่ M150 จากคุณตู่รัชดาวันค่ะ โรงทานข้าวผัดกะเพราไข่ดาว น้ำดื่มจากคุณพ่อ โป๋ยก่ายหรือว่าคุณพ่อสมานจิตดอน คุณแม่รำพึงจิตดอนค่ะ ข้าวผัดกระเพราเครื่องในจากคุณแม่ทองคำแบนกระโทกนะคะอันนี้ก็มาจาก โชคชัย จากปักธงชัยโชคชัยนะคะ ลูกศิษย์ที่มาถวายแรงงานและก็ทำโรงทานกันวันนี้ ยังมีขนมถังทองจากครอบครัวสาระดำโชคชัยเช่นกันค่ะ แล้วก็มีขนมหวานเครื่องดื่มจากบริษัทผักบางบัวทองอีกด้วยค่ะ ขออนุโมทนาค่ะ เครื่องดื่มอาหาร จากคุณอัญญา อันนิดาขอประทานอภัยค่ะ มีเครื่องดื่มขนมหวานอาหารนะคะ จาก คุณอันนิ ดาด้วยค่ะ สาธุค่ะ ขออนุโมทนากับทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็ เหลืออีก2คันนะคะ ก็จะมีเทต่ออีกจนจบ วันนี้จะได้ 24 คิวค่ะ โซนนี้ก็เต็มแล้วนะคะ 18 คิว ขออนุโมทนาบุญกับผู้ติดตามรับชมทุกท่านค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ